ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ร่วมกับชุดปฏิบัติการปกครองจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายศาลจังหวัดภูเก็ตเข้าจับกุมหนุ่มหื่นมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนชาย อายุ สิบห้า ปี และถ่ายคลิปปล่อยในกลุ่มลับบนโลกโซเชียลออนไลน์ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มอบหมายให้นายอรสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษ กรมการปกครองภายใต้ภายใต้การอำนวยการของนายชัยวัฒน์ จุนธิรพงศ์ อธิการบดีกรมการปกครอง โดยมีนายเรืองลักษณ์ โดยมีนายเรือง
นายชัยวัฒน์ จุนถิรพงศ์อธิบดีกรมการปกครองค่ะ โดยมีนายเรืองลักษณ์เรืองยังมีผู้อำนวยการสำนักการสอบสวน
โดยมีนาย
และนิติการนายศักดิ์ชัยโรจนรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง ได้นำชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ร่วมกับชุดปฏิบัติการปกครองจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายรณรงค์ทิพย์สิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำกำลังฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนำหมายจับและหมายค้นของศาลจังหวัดภูเก็ตเข้าจับกุมและค้นบ้านผู้ต้องหาชายวัย สี่สิบสาม ปีที่มีพฤติการล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนชายวัย สิบห้า ปีกำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและถ่ายคลิปขณะร่วมเพศเพื่อที่จะนำไปปล่อยในกลุ่มปิดบนโลกออนไลน์ทั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องจากกรมการปกครองได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านองค์กรพัฒนาเอกชนชายเอ็นเทียค่ะ
สำหรับการเข้าจับกุมในครั้งนี้นะคะ ชุดปฏิบัติการได้แสดงตัวเข้าจับกุมผู้ต้องหา ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานโรงแรม ขณะขับรถยนต์ออกจากบ้านพักในตัวเมืองภูเก็ตค่ะ เพื่อไปทำงานเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาวันนี้ค่ะ พร้อมอ่านหมายศาลให้ผู้ต้องหาได้รับทราบในการกระทำผิด ก่อนนำตัวตรวจค้นบ้านพัก โดยสามารถตรวจยึดของกลางที่ปรากฏอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนำมาตรวจสอบประกอบคดี เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด ก่อนนำตัวขึ้นรถตู้กรมการปกครอง มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ โดยเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทั้งหมด พร้อมชี้จุดให้ ในการมีเพศสัมพันธ์บนรถยนต์ของตัวเองด้วย
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาก็พบว่ามีคลิปภาพที่มีความสัมพันธ์กับเยาวชนชายมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คลิปค่ะและมีเหยื่อที่ถูกกระทำเป็นเยาวชนชายมากกว่า สิบ คน ซึ่งก็มีทั้งเยาวชนชายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและต่างจังหวัดเนื่องจากผู้ต้องหานะคะเป็นนักวิ่งที่จะเข้าร่วมกิจกรรมงานวิ่งในพื้นที่ต่างๆเพื่อหาเหยื่อก่อนที่จะล่อลวงล่วงละเมิดนะคะทางเพศในสถานที่มีนัดหมายจนกระทั่งมาจับกุมตัวในครั้งนี้ได้ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะชุดจับกุมได้แจ้งข้อหาเบื้องต้น สาม ข้อหาค่ะ ประกอบด้วยข้อหาครอบครองสื่อลามก อนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรฐาน สองร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ข้อหาพรากผู้เยาว์อายุ สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี เสียจากบิดา มารดา ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล เพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย อันเป็นความผิดตามมวลกฎหมายอาญามาตรามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด และข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ มีลักษณะอันลามก และข้อมูล นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ และเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยผู้อยู่โดยผู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลที่มีลักษณะอันลามก ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บที่ สี่ และหากพบพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าผู้ต้องหานำคลิปภาพและวิดีโอของเด็กไปแสวงหาประโยชน์อื่น จะแจ้งข้อหา ค้ามนุษย์เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
ตามพระราชบัญญัตินะคะมาตรา สิบสี่ ค่ะวงเล็บ สี่ ค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เป็นไปตามนโยบายการจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทย โดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำว่าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยคือมุ่งเน้นการจัดระเบียบสังคมเพื่อสร้างสังคมให้สงบสุขบ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดอบายมุขประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยสิ่งใดที่ขัดกับความมุ่งหมายนี้นะคะก็สิ่งที่ต้องใช้กลไกของรัฐในการกำจัดให้สิ้นไปและขอให้ประชาชนนะคะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นเบาะแสหรือว่าต้องการแจ้งให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนก็สามารถแจ้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดค่ะ